นะโมตัสสะ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมีแห่งองค์พุทธมหาพุทธมหาโพธิสัตว์ องค์โพธิสัตว์พระปัจเจกพุทธมหาปัจเจกพระพุทธอภะอรหันต์มหาอรหันต์พระอรหันต์เจ้าทั้งหลาย พระอริยเจ้าอริยสงฆ์หมู่สงฆ์ทั้งหลาย ขอเจริญพรท่านผู้ฟัง ขอความไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่คา ขอความสว่างไสวในธรรมพระสัมมา สัมพุทธะจงทั่วกัน วันนี้รายการ ธรรมะกับพระอาจารย์สุวัฒน์ พระสุวัฒโนภิกขุ จะได้ นำธรรมะอันเป็นพระสัจธรรม ดั้งเดิมแท้ของพระสัมมาสัมพุทธะ มาเล่าสู่กันฟัง ครั้งก่อนได้ตั้งคำถาม ถามท่านผู้ฟังไปแล้วนะญาติโยม ตอบจดหมายมานะ มีรางวัลให้มีหนังสือมีซีดีส่งถึงบ้านนะ ถามว่า พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้อะไรพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้อะไร ทรงสั่งสอนอะไร นะท่านสอนสั้นๆสอนไม่ยาก นะ ความเดิมสมัยเมื่อครั้งพุทธกาลนะพระสิทธัตถะ ออกบวชเนี่ย ท่านก็แสวงหา สัจธรรมความ จริงแท้นี่แหละ ความจริงแท้ของโลกเนี่ยคืออะไรท่านก็ ออกหนีเข้าป่าออกบวชเนี่ยด้วยความทุกข์กลัดกลุ้มใน พระทัยของท่านว่าทำไมคนเราต้องทุกข์เนี่ยเกิดแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายทำไมต้องมาเบียดเบียนรบราฆ่าฟันกันนะทำสงครามกัน นะทำไมมันมีความทุกข์ กันอย่างนี้นะ นั้นน่าจะมีทางที่พ้นจากทุกข์ได้นะท่านก็ออกไปแสวงหานะ ท่านก็ไปศึกษาเล่าเรียนนะไปเรียนสมาบัติ8นะไปนั่งสมาธิหลับตานี่แหละหาความสงบจะเอาความสงบ เสร็จแล้วท่านก็ได้จริงๆนะ สมาบัติ8นะรูปฌาน4อรูปฌาน4นะ ไปได้ อาจารย์ที่สอน สมถะนะ ซึ่งเรียกว่าสมถะตบะฌานญาณเนี่ยฌานไปเรียนฌานนะได้รูปฌานจากอาราลดาบส นะแล้วก็อารูปฌานนะฌานไม่มีรูปเนี่ย นะ จาก อาราลดาบสอุทกดาบสเนี่ยทั้งสององค์นี่สอนท่านนะท่านก็ได้ซึ่งเป็นการได้ สมาบัติ8นี่สมัยนั้น มีผู้ที่จะได้บรรลุสมาบัติ8นี่ยากมากแต่พระองค์ก็บรรลุแล้วและได้อะไร ท่านบอกว่าไม่ใช่ทางพ้นทุกข์เลยนะอาจารย์ความรู้ของท่านที่ จะให้หลุดพ้นจากความพ้นทุกข์หมดแล้วเหรอมีธรรมะมีเท่านี้เองอาจารย์ท่านก็บอกว่า มีเท่านี้แหละนี่สมัยพุทธกาลก็มีเท่านั้นแหละทานศีลสมถะตบะฌานญาณเนี่ยมีมาก่อนพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้นะ มีมาก่อน ท่านก็บอกว่าไม่ใช่ทางท่านก็หลบลี้ ออก จากสำนักไปก็ไปแสวงหาด้วยพระองค์เอง นะก็เข้าป่าเข้าถ้ำไปอดพระกยาหารนะ อดพระกยาหาร ที่เรียกว่าบำเพ็ญทุกกะ กิริยา นะจนผายผอมนะอดอาหารอดข้าวอดน้ำเนี่ย จนผายผอม ก็ท่านก็มาดำริว่ามันไม่ใช่ทางอีกแล้วไม่ใช่ทางพ้นทุกข์เลยนะท่านก็กลับมาเสวยพระกยาหาร ในวันนั้นเช้าวันนั้นก็ อาบน้ำ ชำระล้างร่างกายนางสุชาดาก็เอาข้าวมาทุกปายาต มาถวายนะ49 ปั้นหรืออะไรนี่แหละนะ ก็ถวายนั่นแหละเป็นพัด มือก่อนตรัสรู้ นะมีอานิสงส์มากนะนั้นก็ลอยถาดก็เกี่ยงสัตว์อธิษฐานอะไรก็ว่ากันไปตามพุทธประวัตินะแต่ว่าท่าน ขณะที่ท่าน นั่งประทับที่ โคนศรีมหาโพธิ์เนี่ย ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลานะคืนนั้นท่านปล่อยวางเลยท่านไม่เอาอะไรอีกแล้วท่านไม่เอาเลยท่านทิ้งหมดเลยนะ มันจะได้ สัมมาสัมโพธิญาณก็ช่างไม่ได้ก็ช่างท่านวางใจเลยนะ ท่านวางเลยแล้วท่าน ก็ได้บรรลุเป็นไปตามขั้นตอนนั่นแหละบุพเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณอาสวัคยญาณที่เรียนกันมานั่นนะ ในคืนวันเพ็ญเดือน6นี่แหละ15 ค่ำหลังจากที่ท่านตรัสรู้แล้วเนี่ยท่านก็เสวยวิมุตติสุขอยู่ที่นั่นถึง7 สัปดาห์49 วัน นะ อาตมาจะรวบรัดตัดตอนลงไปถึงสัปดาห์ที่7เลยที่สุดท้าย ทรงรำพึงถึง ธรรมะที่พระองค์ทรงตรัสรู้นี่แหละ ว่าอะไรหนอ ที่ทำให้พระองค์นี่หลุดพ้นจากอาสวัคยะได้จากกิเลสทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยญาณอย่างรู้ตรงนี้เนี่ย ท่านก็สาวไปหาเหตุโอ ทุกข์นี่เกิดขึ้นมาจากสมุทัย ก็เป็นทุกขสัจนี่ทุกข์นี่มันอยู่เป็นประจำของโลกของเขาอยู่แล้วนะ ทุกขังเนี่ยมีอยู่ประจำโลกอยู่แล้วโลกธาตุเนี่ยเขาทุกขังแปลว่า ตั้งอยู่ไม่ได้นาน ตั้งอยู่ไม่ได้นานมันเป็นอนิจจังมันชั่วคราว ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงผันแปรสลายคลายตัวทุกข์ ตลอดเวลาเป็นทุกข์ อาการไม่มีเวลาเลยไม่มีหยุดมีหย่อนเป็นว่าอากาลิโกเนี่ยเขาจะคลายสลายคลายตัวเสื่อมสลายคลายตัวเป็นทุกขังอนิจจังเนี่ยนะ เพราะทุกขังอนิจจังเนี่ยนะมันบังคับไม่ได้มันจึงเป็นอนัตตา ว่างเปล่าจากอัตตาตัวตนที่จะไปบังคับบัญชามันได้โอ้อะไรหนอ ทุกข์เนี่ยมันเกิดมาจากอะไรหนอท่านก็สาวไปหาเหตุ อ๋อเหตุคือสมุทัยสัจจะ สมุทัยสัจจะ เป็นเหตุแห่งทุกข์ นะเหตุแห่งทุกข์คือสมุทัยสัจจะ อะไรหนอเป็นสมุทัยสัจจะโอ้ความอยากมีอยากเป็นภาวะตัณหานี่เองความอยากในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสกามคุณอารมณ์ห้านี่ ที่น่าพอใจเนี่ยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าพอใจนี่แหละ ทำให้เป็นตัณหาในกาม นะภาวะตัณหาก็อยากมีอยากเป็นอยากได้มรรคผลนิพพานอยาก หลุดพ้นจาก การเกิดแก่เจ็บตายหลุดพ้นจากนี่คือภาวะตัณหา ไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตาย ความได้รูปเสียงกลิ่นรสที่ไม่น่าพอใจไม่อยากได้ผลักไสนี่เป็นวิภาวะ ไม่อยากมีไม่อยากเป็นอ้าวเป็นตัณหาอีกชนิดหนึ่งสามตัณหานี่ตัณหาทั้งสามอ๋อมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อ้าวแล้วอะไรหนอ ที่ ทำให้ตัณหาเกิดขึ้นมาได้ ก็สาวขึ้นไปโอ้ ความชอบความชังนะความชอบความติดยึดในรูปเสียงกลิ่นรสนี่เองนั่นแหละ นี่แหละ นี่นะเป็นอุปทานนั่นแหละพอมีตัณหาแล้วอุปทานเกิดเลยอุปทานเกิด ยึดเลยยึดว่า ตัวกูเห็นตัวกูได้ยินมีกูหมดเลยมีกูเห็นกูได้ยินได้กลิ่นรู้รสรู้สัมผัสกาย มีกูหมดเลยมีตัวกูมีอัตตาหมดเลยมันไม่อนัตตา ถ้าจะอนัตตาต้องวางอัตตาเลยนะวางอัตตา นี่ ตัณหาเกิดอุปทานยึดติดเกิดภพชาติชรามรณะ เกิดตามมาเลยภพชาติชั้นภูมินี่แต่ว่าท่านจะสาวขึ้นไปแล้วทีเนี้ย อ้าวอ๋อความชอบชังเหรอเวทนาเหรอที่มันมีชอบมีชังนี่ ในรูปเสียงกลิ่นรสในความอยากมีอยากเป็นชอบ ในลาภยศสรรเสริญความสุขนี้เองนะความไม่อยากมีไม่อยากเป็นอ๋อตัณหามันมาจากความชอบความชังความพอใจไม่พอใจคือเวทนาสุขเวทนาทุกขเวทนา นี่ไม่สุขไม่ทุกข์ความวางเฉย วางเฉยไม่เอาอะไรคืออทุกขมสุขเวทนาก็เป็นเวทนาอีกเหมือนกันเอาอันนี้มันเป็นเหตุให้เกิดตัณหาอ้าวแล้วเวทนามันมาจากไหนท่านก็สาวขึ้นไปอ๋อมันเกิดจากความกระทบอารมณ์ที่ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เรียกว่าผัสสะนั่นเองนะ ที่เรียกว่าผัสสะกระทบตารูปกระทบตาเสียงกระทบหู กลิ่น กระทบกับจมูก นี่รส เปรี้ยวหวานมันเค็มที่ลิ้นเนี่ยกระทบกัน นะความเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงความนิ่มความแข็งความอบอุ่นความหนาวความร้อนที่กระทบกายอ๋อมันเป็นผัสสะผัสสะที่กระทบกายกายผัสสะโผฏฐัพพารมณ์กระทบกายอ้าวพอใจไม่พอใจนี่เองเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดตัณหาอุปาทานภพชาติชรามรณะเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายมาเกิดมาจากเวทนาตัวนี้เกิดมาจากผัสสะนี่เองผัสสะทางทวารหกตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นะความ ธรรมารมณ์ที่ความคิดนึกรู้สึกนึกคิดที่ใจ นะคิดกระทบใจนี่แหละก็เป็นคู่คู่กันหกคู่ทำให้เห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสรู้สัมผัสกาย รู้อารมณ์ทางใจคิดนึก ฟุ้งซ่านออกไปนี่เป็นทวารออกมาเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นทวารนะอายตนะเรียกว่าภายในนี่อายตนะช่องต่อภายในภายนอกก็รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นี่เป็นข้างนอกเป็นอารมณ์ก็ได้นะอารมณ์กระทบทวารหกอารมณ์หกกระทบทวารหกทำให้วิญญาณหกเกิดขึ้นเห็นเป็นวิญญาณเห็นนะจักขุวิญญาณเนี่ยทางตาเห็นนะโสตวิญญาณโสตประสาทโสตหูนี่วิญญาณทางหูโสตวิญญาณนี่ วิญญาณเกิดที่หูได้ยิน ลิ้นก็เป็นชิวหาวิญญาณ นี่ มีวิญญาณเกิดที่ลิ้นรับรู้รับรส นะกายสัมผัสถูกต้องมโนก็เป็นมโนวิญญาณนี่รับรู้กันตรงนี้กระทบกันมาอย่างละหกละหกนี่เป็นธาตุ ล้วนเป็นธาตุทั้งนั้นเลยนะรูปธาตุนามธาตุ วิญญาณธาตุ นะทวารหกตาหูก็เป็นธาตุจักขุธาตุโสตธาตุนะ มโนธาตุมโนวิญญาณธาตุเป็นธาตุหมดเลยนี่เป็นสักแต่ว่าทั้งนั้นเลยนะเอาท่านสาวไปอ๋อผัสสะมันกระทบกันอย่างนี้เอาผัสสะมันมาจากไหนมันมาจากอายตนะอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้อายตนะภายในภายนอก นะภายในหกภายนอกหกเนี่ยเป็นอายตนะ12เนี่ยกระทบกันอ้าวอายตนะนี่มันมาจากไหนมันมาจากนามจากรูปนี่เองอ๋อ อายตนะก็มีนามมีรูป อย่างเมื่อกี้นี่นะรูปเสียงกลิ่นรสนี่เป็นรูปธาตุนะตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นนามธาตุกระทบกันเป็นวิญญาณธาตุนี่โอ้ธาตุ18นี่เองมันย่อลงมาแล้วอ๋อนามรูปนี่เอาเจ้านามรูปมันมาจากไหนสืบต่อไปอีกอ๋อไอตัววิญญาณนี่เองนะวิญญาณขันธ์นามขันธ์นามขันธ์สี่เนี่ยโอ้ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณโอ้วิญญาณมันเกิดเอ๊ะวิญญาณมันสาวไปหาวิญญาณอีกวิญญาณมันมาจากไหนเนาะอ้าวสังขารสังขารอภิสังขารเจตนานี่เองสังขารแปลว่าร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรม เจตนาความจริงจังตั้งต้องเนี่ย ความจะเอาเนี่ยอยากมีอยากเป็นนั่นแหละมันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละไอ้ตัณหาสามนั่นแหละอยากได้รูปเสียงกลิ่นรสนั่นแหละอยากมีอยากเป็นไม่อยากมีเจตนาแล้วนะเจตนาอภิสังขารมันมาจากไหนเนาะไอ้เจตนาสามเนี่ยอภิสังขารละสามอภิสังขารสามหรือว่าสังขารหรือว่าเจตนาสามเจตนาในอารมณ์ที่ชอบชังนั่นแหละ เจตนาอยากทำบุญนี่อยากได้บุญแล้วเป็นเจตนาแล้วนี่ทำเกิดให้เกิดภพชาติเลยนะ อ้าวอยากทำบาปอปุญญาภิสังขารไปทำอกุศลกรรมนั่นภพภูมิเกิดแล้วที่อบายภูมิ อ้าวอยากทำฌาน สังขารเจตนา เรียกว่าอาเนนชาภิสังขารนี่อยากทำฌานอยากไปหาความสงบ โลกมันวุ่นวายหนีโลกไปหาธรรมเอาไปหาที่สงบนั่งทำสมาธิตมถะตบะฌานญาณนี่เจตนาสามอภิสังขารสามหรือสังขาร ก็สาวไป นะวิญญาณ มันมาจากสังขารเอาสังขารอภิสังขารอภิเจตนาสามนี่มันมาจากไหนล่ะเอาสาวไปโอ้อวิชชาไอตัวโมหะเจตสิกในจิตนี่เองไอตัวหลงเข้าไป หลงว่าหนึ่งหลงว่าไม่รู้อริยสัจสี่ไม่รู้ว่าทุกข์เกิดจากตัณหาสมุทัยไม่รู้ว่านี่นะจะดับทุกข์อย่างไง จะดับสมุทัยอย่างไงตัณหาอย่างไงนี่คืออวิชชาอวิชชานี่นอกจากแปลว่าไม่รู้ รูปนามกระทบกันที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ อย่างนั้นแล้วนี่อย่างหนึ่ง แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอวิชชานี่แปลว่าตัวหลงเข้าไปรู้ หลงเข้าไปรู้ที่ตาว่ามีกูเห็นในเห็นเนี่ยมีกูมีตัวเรามีเราในเห็นเนี่ยตัวนี้ตัวหลงแล้วนะเห็นทีนึงก็หลงไปทีนึงว่าเราเห็น นี่โอ้สาวไปสาวมาโอ้ปัจจัยาการ12เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท12นี่ แยกออกมาจากอริยสัจจะ4ประการมาเป็นปฏิจจสมุปบาท12ประการ ท่านรู้ตรงนี้แล้วโอ้ มันยากจริงหนอเนาะ ถ้า ใครหนอที่จะตรัสรู้ตามได้เนี่ยท่านท้อพระทัยถึงไม่อยาก จะโปรดสั่งสอนสรรพสัตว์ แต่อย่างไรก็ตาม สุดท้ายแล้วพระองค์ก็ได้รับคำอาราธนาทูลเชิญจากท้าวมหาพรหมลงมานั่นแหละจึงได้มีคำอาราธนาธรรมว่าอะไรอ่ะพรหมาจโลกาธิปติสหัมปตินั่นแหละนี่แหละเกิดมาตรงนี้ท้าวมหาพรหมมาเชิญท่านจึงเปลี่ยนใจออกโปรดสัตว์ ออกโปรดสัตว์นี่นะท่านก็เอาเรื่องสัจจะความจริงสี่ประการเนี่ยไปโปรดแล้วก็ไปโปรด ย้อนขึ้นไปถึงตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละอายตนะสลายตนะภายในภายนอกนี่แหละ นี่แหละฉะนั้นท่านที่จะรู้แจ้งปฏิจจสมุปบาทนี่ ท่านว่าจะต้องรู้นามรู้รูปรู้ขันธ์ห้ารู้อายตนะ12รู้ธาตุ18อย่างที่เล่ามาในเมื่อสักครู่นี้รู้ปฏิจจสมุปบาท12อริยสัจ4นี่ผู้รู้จะต้องรู้แทงทะลุอย่างนี้เรียกว่าบรรลุธรรม นะนี่นะพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้นะนี่ แล้วทีนี้สอนย่อๆท่านสอนให้บรรลุ ต่อหน้าพระพักตร์นะไม่ให้ไปทำการบ้าน นะ ครั้งหนึ่งเนี่ยท่าน พาหิยะเนี่ยพาหิยะเป็นนักบวชเรือแตกเนี่ยเรือแตกเนี่ยก็ไม่มีผ้าผ่อนนุ่งเนี่ยเขาเรียกว่านักบวชแก้ผ้าเนี่ยพาหิยะเนี่ยไปขอฟังธรรมเช้าวันที่พระองค์เสด็จออกบิณฑบาตนั่นแหละ เนี่ยท่านสอนพาหิยะสั้นๆเลยพาหิยะเธอเห็นก็สักแต่ว่าเห็น นี่ท่านเอาปฏิจจสมุปบาท อริยสัจสี่ปัจจยาการ12มาว่าเลยนะตัดตอนลงที่ผัสสะเลยโอ้ตัวผัสสะนี่เป็นตัวกระทบเนี่ยทำยังไงจะดับผัสสะได้ทำไงจะดับเวทนาได้ โอ้สาวขึ้นมาโอ้ตาหูอ้าวพาหิยะเธอเห็นก็สักแต่ว่าซะสิ อย่าให้มันมีเจตนาจริงจังสักแต่ว่าไป ได้ยินก็สักแต่ว่าได้กลิ่นรู้รสรู้สัมผัสกายใจคิดนึกก็สักแต่ว่าอะไรสักแต่ว่าคืออะไรอ่ะ ก็คือช่างไงช่าง ไม่ยึดไม่ถือไม่สนใจ ถ้าภาษาฝรั่งก็ never mind don't worry นั่นแหละ กูไม่สนมึงอะไรจะว่าอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าไม่ใช่ไม่สนมึงนะไม่สนตัวกูเองนะกูจะต้องไม่ไปยึดบังไม่ยึดอุปทานเนี่ยวางเลย วางเลยใจไม่เอามาตั้งวางใจวางใจเป็นก็จบง่าย นี่นะตอบปัญหามานะว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรนะเขียนมาส่งมาที่ กองทุนนิธิมนุษย์เกิดมาทำไมเลขที่ 355/1199 หมู่บ้านวิภาวดีรังสิตตำบลคูคตถนนวิภาวดีรังสิตหมู่บ้านพัฒนา ถนนวิภาวดีรังสิตตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาปทุมธานี 12130 ถ้าฟังไม่ชัดก็ไปดูสปอตจบท้ายรายการนี้ก็มีนะแล้วก็ต้นรายการก็มีเดี๋ยวก็จะมีทุกวันเสาร์อาทิตย์นะ เวลา 20:30 ถึง 3 ทุ่มนี่ก็จะพยายามเอาธรรมะมาให้แต่ถ้าไม่ได้มาพูดกันตรงนี้ก็ฟัง แผ่นสองแผ่น จากมนุษย์เกิดมาทำไมหนังสือเล่ม18และเล่ม20ก็ได้พูดออกมาใส่แผ่น MP3 ไว้ สองแผ่น2เล่มเนี่ยนะมีวางแถมแจกอยู่ที่ห้าง หนังสือทั่วประเทศ400แห่งนะของเครือดวงกมลเนี่ย C1 นายอินอะไรทั้งหลายเนี่ย มีลองไปถ้าอยู่ใกล้บ้านไปค้นไปหาเอานะทีนี้ถ้าหากว่าท่านมีไลน์ มีเน็ตท่านก็กด add ID สมัครเข้ามาฟังธรรมะกับหลวงตานะ ธรรมะกับพระอาจารย์สุวัฒน์เนี่ย add ID มา092 092 594 4279 092 594 4279 แล้วก็เปิดไปที่ Facebook ก็ชื่อว่าธรรมะกับพระอ.จุดสุวัฒน์เนี่ยนะเปิด Facebook เข้าไป Facebook อุทยานธรรมวิปัสสนามวกเหล็กอีกอันหนึ่งเนี่ยอันนี้ท่านจะไปค้นหา เป็นความรู้ได้ นะ พุทธเจ้าตรัสรู้มีเท่านี้แหละไม่มากไม่ได้ให้ไปทำการบ้านแล้วไปตรัสรู้ ลับหลังเลยท่านให้ตรัสรู้ต่อหน้าตรัสรู้ตามต่อหน้าพระพักตร์เลยพาหิยะเธอเห็นก็สักแต่ว่าวางเลยนะวางทันทีเลยอาทิตตังอาทิตตปริยายสูตรของร้อนตาหูเป็นของร้อนรูปเสียงเป็นของร้อนวางทันทีนะก็ขออนุโมทนา นะ อนุโมทนาที่ นายสถานีเนี่ยพัน โทสุชาติจิตอรุณเนี่ยได้เมตตาอนุเคราะห์ได้ให้มาพูดธรรมะ ขอขอบคุณขอบใจอนุโมทนาผู้ควบคุมเสียงนะจ่าสิบเอกกลยุทธ์จ่าสิบเอกบัณฑิตเนี่ยสิบเอกสุริยะเนี่ยท่านทั้งสามท่านเนี่ยก็ขอขอบคุณขอบใจอนุโมทนา ดีเจโอเนี่ยเจ้าโอหาไทยวันพลยศเจ้าหน้าที่สถานีเป็นผู้ประสานงานให้ได้หลวงตาได้มาพูดธรรมะนี้ได้ เอาละก็ ติดตามฟังรายการไปนะวันเสาร์อาทิตย์ สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่ม นี่เป็นช่วงหนึ่ง30 นาทีแล้วก็เว้นขั้นรายการพิเศษ ของสถานีไป10 นาทีก็จะมีอีกครึ่งชั่วโมงหลังก็อาจจะได้ฟังเทปจากแผ่น ในหนังสือ มนุษย์เกิดมาทำไมเล่ม18เล่ม20เนี่ยถ้าอยากได้หนังสือก็ไปที่ห้าง หนังสือทั่วประเทศ400แห่งนะจะมีหนังสือชุดธรรมะกับพระอาจารย์สุวัฒน์เนี่ยวางอยู่ 4-5 เล่ม ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดที่จะออกใหม่อีก3เล่มนี่ก็จะเป็นเล่มที่23ถ้าท่านอยากได้หนังสือก็โทรศัพท์หรือว่าติดต่อเข้ามากันแล้วกันตามรายละเอียดข้างต้นนั่นแหละตามสปอตนะตามสปอตแต่ว่าที่ห้างหนังสือทั่วประเทศเนี่ยจะเอาไปวางไว้มีแจกบ้างแถมบ้างแล้วก็จะซื้อเล่มแถมเล่มอะไรนี่แหละนะท่านไปหาดูแต่ถ้าไม่หาอ่านไม่อยากอ่านก็ที่จริงหลวงตาไม่อยากให้ญาติโยมอ่านยากลำบากเลยฟังหลวงตาพูดเท่านี้จบเลยนะมีญาติโยมมาฟังเมื่อวานก็มีมา3ท่าน มาถึงก็ฉับพลันต่อหน้าเลยนะฟังหลวงตาพูดว่าวาง นะปล่อยผ่านอย่างเดียว ไฟเขียวผ่านตลอดนะบอกว่า สมมุติว่ามันถนนมันโล่งๆเนี่ยมันเป็นยังไงมันไม่อึดอัดเลยนะมันโปร่งโล่งเลยนะตื่นตื่นเลยตื่นตื่นทิ้งตื่นนะเข้าใจไหม ตื่นโพลงโล่งจ้านะตื่นทิ้งตื่น ตื่นโพลงทิ้งโพลงนะตื่นรู้ทิ้งรู้นะ ที่อื่นวัดอื่นสถานีอื่น เขาสอนกันว่าตื่นรู้ตื่นรู้ให้รู้ให้มีให้รู้ตั้งกายอยู่อย่างไรมีสติรู้ตลอดเวลารู้ปัจจุบันรู้อะไร ต่อไปนี้วางเลยวางรู้วางรู้จึงตรัสรู้นะวางรู้ตัดซะตัวรู้จึงตรัสรู้ตัวรู้เนี่ยเป็นตัวเกิดนะคาเกิดที่สอนกันเนี่ยสอนคาสติทั้งนั้นเลยเจริญสตินี่มันขัดต่ออนิจจังแล้วอนิจจังไม่มีเจริญ เราว่าเด็กมันโตขึ้นมานะโต1 ขวบ2 ขวบ10 ขวบ20อายุ30โอ้มันโตเป็นหนุ่มเป็นสาวมันเจริญเติบโต ไม่ใช่ ธรรมะของพระพุทธเจ้าบอกว่าอนิจจัง มันเสื่อมนะอายุ1 ขวบก็เสื่อมไป1แล้ว เสื่อมไป2 ขวบเสื่อมไปโตขึ้นไปถึง25ก็เสื่อมไป25ไม่ใช่เจริญอนิจจังแปลว่าเสื่อมคลายสลายตัวออกมันเป็นทุกขังมันตั้งอยู่ไม่ได้นานชีวิตชั่วคราวนะโยมนะ ชั่วคราว อนิจจังเนี่ยชั่วคราวแปลสมัยแปลว่าเสื่อมนะ ไม่มีเจริญสติก็เจริญไม่ได้สติปัฏฐาน4เนี่ยต้องแปลสมัยพระไตรปิฎกเนี่ยแปลกันผิดนะ แปลว่าเจริญสติไม่ใช่ เจริญตัดตัวรู้ กายก็ตัดรู้ กายก็ช่าง เหมือนที่ท่านสอนโปรดพยานะ เห็นก็ช่างได้ยินก็ช่าง กายก็ช่างจิตก็ช่างเวทนาสุขทุกข์ช่างหมดเลยวางให้หมดเลยนะสุขก็ต้องวางด้วยนะ อย่าไปหลงมันนะ ยามขึ้นไม่หลงยามลงก็ไม่ท้อไม่ดิ้นหนีดิ้นสู้วางท่ามกลางเลยวางปล่อยซะตัวรู้ปล่อยผ่านอย่างเดียวคือจบ จบกิจจบกรรมจบสังสารวัฏจบทุกโลกจบทุกเส้นทางไม่มีทางเดินผู้เดินทางอนัตตาตลอดเวลาสัพเพธัมมาอนัตตาติเนี่ย พระพุทธองค์ก็ตรัสอยู่ชัดๆนะทุกคนก็รู้นะมหาปริญญา8ปริญญา9ปริญญา10ก็รู้นะสัพเพธัมมาอนัตตาเนี่ยแต่ไปเจริญสติ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่อยู่แล้วเลยอนัตตาอยู่แล้วเนี่ยตีปัญหาไม่แตก เนี่ยไปอ่านดูอานีสูตรนี่ นักขสิกขสูตรนี่ผู้จะรู้ธรรมะสัจธรรมตรงนี้ได้เนี่ยมีเพียงธุลีปลายเล็บตถาคตเท่านั้นเองแต่ผู้หลงเนี่ยหลงเจริญสติเจริญปัญญาเนี่ยมีมากเท่ากับธุลีดินบนพื้นมหาปฐพี นะ โยม ฟังตรงนี้แล้วเป็นไงช่างเลยนะจบเลยนะจบเลยนะปล่อยผ่านอย่างเดียวคือจบจบตัวปฏิบัติเลยนะปฏิบัติเนี่ยเป็นตัวกรรมนะ ทรงตัดอีกเจตนาหังกัมมังวทามิเนี่ยเจตนาเป็นตัวกรรมนะ แล้วก็เจตนากันตลอดเลยนะนั่งหลับหูหลับตาจะเอาหนอมั่งเอาพุทธเอาโธมั่งเอาสัมมาอรหังมั่งจะเอาอะไรเนี่ยตัวเอาเนี่ยมันตัวขวางแล้ว ตัณหาเลยนะสมุทัยสัจเกิดเสียเองแล้วหลงแล้ว นะต่อไปนี้ตัดเลยปล่อยเลยวางเลยเอาละก็ขอความ ไม่ติดไม่ขัดนะก็ ตอบจดหมายมานะพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรจะมีรางวัลให้ นะโทรมาขอโทษเขียนเป็นไปรษณียบัตรจดหมายนะดูตามสปอตรายละเอียดนั่นแหละนะส่งมาที่กองทุนนิธิมนุษย์เกิดมาทำไม 355/1199 หมู่บ้าน พัฒนาถนนวิภาวดีรังสิตคูคตลำลูกกาปทุมธานีนะเอาละญาติโยมวันนี้ก็ขอลา พักช่วงนี้ไปก่อนแล้วก็ได้ฟังวันอาทิตย์ติดตามฟังใหม่วันเสาร์หน้านะทุกเสาร์อาทิตย์ สองทุ่มครึ่ง ขอ ความไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่คาสว่างไสวในธรรมพระสัมมาสัมพุทธะจงทั่วกัน สรรพสัตว์ทั้งหลายทุกชีวิตจิตวิญญาณ ทุกชั้นภูมิขอให้มีส่วนบุญนี้จงทั่วกันทั่วกันด้วยเถิดสาธุสาธุโสแล้วนะโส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 